สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ที่ลงวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าแม่วิถียูทูบเบอร์พ่อลูกอ่อนนะครับ มีภารกิจเยอะแยะมากมาย มา มา มาดูวัวกันครับท่านผู้ชมดูราคาวัว วัวสวยนะครับ คู่แม่ลูกก็เยอะครับ อย่างเช่นคู่นี้ครับ ซ้ายมือ สี่หมื่นสามพัน ขวามือ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ท่านผู้ชม ดูคู่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ตัวผู้นะครับ อ่า มาละนะครับ ทยอยมานะครับ ตัวผู้ก็เยอะนะครับ แบบนี้ก็ สามหมื่น ครับท่านผู้ชมนะครับ ราคา สามหมื่น บาท แบบนี้ก็ สามหมื่น บาทเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ อ่า ต่อรองกันได้นะครับ ต่อรองได้ รอด สามสิบ ก็น่าสนนะครับ แต่ว่าก็ลองพิจารณาดูนะครับผม แม่ มา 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 มาดูต่อต่อแน่
กู้เนี่ยตอนไหน
เล่ เล่นะครับ สามหมื่นสองพัน บาทครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับ
กู้ ตัวสามสองเห็นตัวนี้เนาะ
สามหมื่นสองพัน บาท เล่กับมั่นเนี่ย เมืองน่าน ราคาเล่จะแพงกว่ามั่นนะครับผม แบบนี้ก็ อื้อหือ วัวไซส์ขุนแบบขุนปลายน้ำนะครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วนะครับ ไม่ ไม่รู้ราคานะครับ ก็ดูถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไซส์แบบบิ๊กเบิ้มแบบนี้ก็มีนะครับ มีเยอะแยะนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามได้หาไปเลี้ยงกัน แบบนี้ท่านผู้ชม สามหมื่นหกพัน บาท ดูหางครับ ดู ดูก้น ดูหางนะครับ เหลี่ยมตัวแบบ พ่อค้าก็มารุมกันนะครับ ท้ายที่สุดก็ออกไปแล้วครับ <laughs> ขายไปแล้วนะครับผม แบบนี้ก็มี แบบนี้ สวยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ แล้วก็ราคาก็ประมาณนี้ ห้าหมื่น บาทครับ วัวสวย วัวงามนะครับ ท้องแล้วนะครับ ผสมแล้วว่าอย่างนั้นนะ มี มีให้เลือกนะครับ แบบจะเอาแบบไหน แบบขุนนะ แบบท้อง แบบผู้แม่ลูก <laughs> แบบนี้ก็มีนะครับ สามหมื่น บาท ซ้ายมือนะครับ ขวามือ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ อันนี้ก็วัวขุนกลางน้ำ อ่า กลางน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ไซส์แบบนี้ ซ้ายมือ สามหมื่น นะครับ ขวามือ สองหมื่นหกพัน ต่อรองได้นะครับ วัวทุกตัวต่อรองได้นะ <laughs> อ่า มี มีหลากหลายมาแล้วครับท่านผู้ชม
ทำงานถึงสองสามวันเนาะ
แบบนี้ก็มีตัวละหมื่นนิดๆนะครับหมื่น
กันอัน กูกับปลา
ทำงานถึงสองสามวันเนาะ
นิดๆไซส์แบบนี้นะครับ
กันอัน
เหมาะสำหรับต่อย
กูกับปลา
แต่ถ้าไปทางนาเคียน
แป้ง อ่า ควายก็มีครับควายควายตัว
ไปตังนาเกียนฝั่งซ้ายครับแต่ที่หัวตัดสะพานนั่นน่ะ
เอ้ยไม่ใช่คู่ละห้าหมื่นห้าพันบาทครับท่านผู้
ที่เป็นปลาลำไย
หมู่บ้านนั้นนะ
ชม ควายก็มีนะครับ
ที่เป็นลำไยเป็นสวนสวนลำไยครับ
คู่นี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นควายของเจ้าของตลาดนะ ดูหน้าตา หน้าตานะครับ เข้าคู่กันใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับ ใครสนใจก็มาเลือกหรือซื้อหากันได้ มีอย่างหลากหลายเช่นเดียวกัน <laughs> ครับ แบบนี้ครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับท่านผู้ชมนะ ชาโลเล่นะครับ ก็มาดูกัน มาดูได้นะครับ อืม มีหลากหลาย หลากหลาย วัวพ่อพันธุ์ก็มีครับท่านผู้ชม ห้าหมื่น บาท ดูเทียบวัวกับเจ้าของครับ แม่ดูสีนะครับ ดูเหลี่ยมตัว ดูองศาลึงนะครับ ดูก้น อื้อหื อ แดงเข้มกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมแข้งขาใหญ่นะครับ อ่าไทยๆแบบนี้ก็มีนะครับแบบไทยแบบเปรียวๆแบบไทยแบบดุๆดูดูดู นะครับ ดูเขาอยู่นะครับดูพื้นที่ที่เขาอยู่สิครับเกลี้ยงเลย <laughs> เดินไปเดินมาหมุนรอบไม่มีใครอยู่ใกล้ด้วย แหมโหดร้ายเหลือเกินนะครับเป็นผมผมก็ไม่อยู่ใกล้แล้วครับดูแบบนี้ <laughs> นะครับอืมมีมีหลากหลายนะครับควายแบบนี้ก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้ถามราคาดูก้นควายนะครับ ตัวผู้นะครับ ใหญ่บิ๊กเบิ้มเยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมครับใครสนใจวัวก็มาดูวัวใครสนใจควายก็มาดูควายนะครับ ต่อรองได้นะครับสอบถามนะครับมาก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับบางทีเจ้าของวัวเจ้าของควายเขาก็ไม่ได้อยู่กับวัวกับควายครับเขาก็ไปเดินหาเดินสำรวจดูราคาวัวราคาควายของเจ้าอื่นนะครับบางทีเราตั้งแพงไปหรือเปล่ากลับมาก็อาจจะมาลดราคาบางทีเราตั้งถูกไปหรือเปล่ากลับมาก็อาจจะเพิ่มราคาอย่างนี้เป็นต้นนะแบบนี้ก็ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน นะครับวัวไซส์ขุนกลางน้ำอ่ามีเยอะแยะมากมายให้เลือก หรือซื้อหานะครับผมแบบนี้ครับท่านผู้ชม ดูชาโลเล่ตัวนี้ท่านผู้ชมดูหางนะครับดูก้นดูเหลี่ยมตัว สี่หมื่นห้าพัน บาทครับท่านผู้ชมนะครับดูก้นดูก้นนะ เป็นยังไงครับ
เชื่อไม่แรงมันจะตัวน้อยก็มันเลยคุณหนาสักสามเหรียญนู่นให้พอ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับขวามือ ซ้ายมือนี่สามหมื่นหกพันบาทสามหมื่นหกพัน
คุณใหญ่นะ
บาทกับสี่หมื่นห้าพันบาท
ลูกมันนั้นมันไม่แยกมันใหญ่
เล่กับมั่นราคามันก็จะต่างกันนิดนึงในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ
แต่กันนี้มันจะหนากว่ารู้ สามเหรียญก็ได้
เล่ก็จะแพงแพงกว่ามั่นไป
เฮือนหลับ
มันได้สอบตัวอยู่
พอสมควรนะครับแบบนี้คู่ละ
อืม
สามหมื่นกว่าเช่นเดียวกันครับตัวละสิบ
เฮือนดีก็ครับ
มันขึ้น
กว่านะ
บ่ได้แต่เดี๋ยวมันหันมัน
เป็นไงเป็นไง
ไม่
นุ่มเนาะ
ไซส์ปล่อยแปลงก็
อยู่เนาะ
มันโน่ได้สาวก็เรียนอยู่ได้เรียนอยู่
มีนะครับสามหมื่นสี่พันบาทครับท่านผู้ชม
พร้อมอยู่
หลากหลายครับวันนี้ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองเต่านี่มีวัวให้เลือกอย่างหลากหลายจริงๆนะครับ มีมีให้ให้เลือกเยอะนะครับเป็นตลาดเกษตรกรก็มาหาซื้อได้แบบนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คนที่จะซื้อก็หาเจ้าของไม่เจอนะครับแต่สืบราคามาบอกว่าสาม หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ แบบนี้ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับวัวตัวนี้ก็เข้าตลาดนัดมาละ สองสาม รอบนะครับก็ผูกไว้ที่เดิมนะครับก็มาต่อมาลองนะครับวัวแบบวัวแบบนี้อ่าหูยาวนะครับเลี้ยงโชว์เลี้ยงโชว์นะฮะเอาไปเลี้ยงโชว์ สองหมื่นสองพัน บาทครับท่านผู้ชม แล้วเรามาดูตัวนี้ครับท่านผู้ชมคู่ไม่ลูกคู่นี้ลูกสวยมากครับ ห้าหมื่นสามพัน บาทเป็นไงครับลูกหล่อเลยนะครับ ลูกนี่ออกเล่แบบ ลูกลูกนี่สวยใช้ได้นะครับ อ่าใครใครใครชอบนี่แบบ นำไปสวยแบบนี้นะครับผม <laughs> แบบนี้ก็มีนะครับคู่แบบนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับท่านผู้ชม วัวเมืองวัวเมืองนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ สองหมื่นเจ็ดพัน วัวเมือง ไปปล่อยทุ่งปล่อยแปลงกันก็ว่ากันไปแบบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นออกเล่มั่นนะครับวัวลุงทองบ้านซ่านไปอย่างนั้นเล่มั่นเล่มั่นมั่นเล่มั่นเล่อ่า แบบใหญ่ๆก็มาครับท่านผู้ชม สูงที่สุดในตลาดแล้วครับวันนี้ออกบราซิลนะครับดูดูประมาณหนึ่งร้อยหกสิบได้นะครับกะด้วยสายตาความสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทแบบนี้ก็ราคา สองหมื่น นิดๆนะครับผมอ่าแบบนี้ สามหมื่น สามหมื่น กว่านะครับ สามหมื่น เท่าไหร่ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสองพัน นี่แหละฮะอ่าแบบนี้ก็มีนะครับเขาบอกว่าผสมไปแล้วนะ <laughs> แหมซื้อวัวนะครับก็ต้องมาดูผสมหรือไม่สมเราก็ไม่ไม่ทราบได้นะครับแบบนี้ก็ ห้าหมื่น กว่าครับท่านผู้ชมนะครับแบบนี้ สามหมื่นสามพัน แหมสายเล่สายเล่ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ผม จริงๆก็แหมเข้าตาผมตัวนี้เข้าตาเข้าตา สามหมื่น กว่าอ่าแล้วก็บอกว่าผสมแล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าของอย่างนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าผสมจริงผสมยังไงติดหรือเปล่าไม่ติดหรือเปล่าก็ต้องมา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 ลองดูนะครับผมซื้อวัวก็ต้องลองดูแบบนี้ก็ แปดพัน กว่าบาทนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่ามีเยอะแยะครับท่านผู้ชมมีหลากหลายจริงๆนะครับที่ตลาดนัดแบบนี้ครับ หกหมื่นสองพัน บาทคู่นะครับคู่นี้ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูคู่เขานะครับอ่าไอ้แบบนี้นะครับออกแองกัสแบงกัสกับเล่นะลูกผสมเล่ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับมีหลากหลายครับวันนี้แต่ว่าถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูน้อยไปนิดนึงนะครับมีภารกิจแบบแต่ก็อดใจไม่ได้ที่จะไม่ไปตลาดนัดนะครับคนมันชอบก็ต้องไปอย่างนี้นะครับนำบรรยากาศราคาวัวแบบคร่าวๆนะครับดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับไว้เป็นแนวทางในการซื้อขายนะครับเปรียบเทียบกับวัวในพื้นที่ของท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์หนานต่อยพบกันในเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ